เอาล่ะโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมทศกัณฐ์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็มารีวิวอัปเดตใหม่ กับปืนเซตซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งลงจำหน่ายในคลังแสงกับซีรีส์ Dolphin กันอีกครั้ง ซีรีส์นี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ย้อมแมวที่มีสเปค เดิมชุบสีมาขาย เพียงแต่ว่าความพิเศษในซีรีส์นี้มีเอฟเฟกต์และอะไรอีกมากมาย ที่ให้เราได้เข้าไปว้าวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับซีรีส์ Dolphin จะมี อยู่ทั้งหมดด้วยกันกี่กระบอกเนี่ย7กระบอกนะครับไม่มีอาวุธประชิดไม่มี หน้ากากนะครับมาแค่ปืนอย่างเดียวนะครับก็จะมีAGS 3ตัวคลาสสิกมาครบนะฮะคิสวีมา M200 มานะครับแล้วก็จะมีปืนที่ ได้รับความนิยมเรียกว่าน้อยหน่อยแล้วกันนะฮะอย่าง SC 2010นะฮะ P90 นะใครสาย P90 ก็ในซีรีส์นี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ L115A1 ก็มาสไนเล็กหน่อยก็มานะครับ และก็ไฮไลท์ M1887 ครับที่ไฮไลท์เพราะว่าอะไรเพราะว่าซีรีส์นี้มีความแตกต่างกันทุกกระบอกนะครับ action การ reload ที่สวยงามตะการตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในรีวิวนะครับผมเอาละขั้นแรกก็ เปิด item ก่อนนะฮะ เริ่มที่ AUG A3 นะครับ Power 28 Fire Rate 92สเปคย้อมแมว นะ ส่วน SC 2010 ก็ ดูซิสเปคย้อมแมวนะครับ Power 30 สูงกว่า AUG 2 หน่วยนะครับ ต่อมาก็เป็นP90 กระสุนสเปคนี้จะ75 นัดนะฮะ Christopher V 45 นัด Power 21 Power 21 นะฮะ M200 อยู่นี่เอง สไน ลูกซองเอาละครบทุกกระบอกแล้วไป กดเลย
พี่ไบร์ทอ่านชื่อซีรีส์ใหม่ดิ
ดอปิน
ดอม
ดอลฟิน
ถอกกลับด้วยเดี๋ยวหัวแห้ง
ฟินพี่ ดอลฟินดอลฟิน
ไม่ต้องเซ็นเซอร์นะฮะ channel นี้หยาบคาย เอาเราเริ่มที่กระบอกแรกนะฮะคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะพอเราถือขึ้นมาโอ้ นี่คือความน่ารักของมันนะฮะ
เออบริน
มีปลาโลมาด้วยโอ้เฟี้ยวสัตว์ เดี๋ยวคนหนีเมียก่อน ใครบอกว่าเวลาเดินไม่มีเสียง อยู่เงียบดิหยุดเดินดิ
ไม่เวลาอยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆอยู่
อยู่นิ่งๆได้ยินเสียง
อยู่นิ่ง
นิ่งๆจะได้ยินเสียงพี่
ไอ้ปอ
รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยอยู่นิ่งๆแป๊บนึงจะฟังเสียงหน่อย เนี่ยอยู่นิ่ง มี
ก็อยู่นิ่งๆมีเสียงไงพี่
มีอยู่นิ่งๆมีเสียงครับ
อยู่นิ่งมีเสียงใช่ป่ะเดิน
ใช่
อ่า
เดินก็มี อันนี้นั่งนี่นั่งก็ยังมีอยู่
อ่า แต่โอเคแต่คนอื่นไม่ได้ยินครับได้ยินแค่
มี เดิน
แต่คน
คนถือ
อื่นจะไม่ได้ยินพี่
คนอื่นไม่ได้ยินนะ
อันนี้มีเสียงเลยนะคุณผู้ชมสังเกตดีๆว่าปืนในซีรีส์นี้มีเสียงด้วย
โอเค
ครั้งแรกของเกม Point Blank แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่แบบแม่งมีอะไรที่แบบยื่นออกมาคือครั้งแรกมัน
เสียงมันน่ารักอ่ะ
มีปีกใช่ป่ะแต่ว่า
มันมี น่ะกับพี่กับพี่กับ
อันเนี้ย มันมีปลาโลมากระโดดเลยกระโดดอยู่บนปืนเลยดูดิ
<laughs>
โคตรเฟี้ยวอ่ะสักแป๊บนึงแม่งกระโดดดูดิงอบ
เดี๋ยวนะเอ้ยเออคนดูก็กระโดดพี่ครับคนดู
แล้วก็จะมีเสียงน้ำ
คนดูก็เห็นใช่ป่ะไหนใครถือบ้างเอาคนที่ถือมาใกล้ก่อนคนเดียว
ก็กระโดด เห็น
เห็นเห็นพี่เห็น
เนี่ยดูอุ้ยเชี่ยไม่ใช่กูนึกว่าซอมันซูมได้เชี่ย
เห็นพี่เห็น
<laughs> ซองซูมได้
นี่ฮะเห็นดูปลาโลมา
เอาคิดว่าพี่เอาคิดว่า
คิดว่าวี มี2ตัวนะฮะปลาโลมาก็
เนี่ยมันก็จะโดด
มันได้ยินเสียงเดี๋ยว คนอื่นเราลองอยู่เฉยดิเงียบๆดิเงียบๆไม่ต้องควักปืนไม่ต้องอะไรอยู่เฉย
มีได้ยินเสียงน้ำด้วยพี่
ไม่มีเสียงนะฮะเราไม่ได้ยินเสียงจากของปืนคนอื่นนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นแอนิเมชันของปลาโลมามันกระโดดไปกระโดดมาอยู่บนปืนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะสังเกตที่ปลาโลมานะฮะเดี๋ยวมันจะกระโดดเห็นไหมปึ๊บโอเคก็เท่ากับว่าเรื่องของเสียงเนี่ยเราจะได้ยินธรรมชาติของคลื่นทะเลอยู่คนเดียวนะฮะในขณะที่ ของคนอื่นจะไม่เห็นไม่ได้ยินของเรานะครับโอเคใครมีปืนอะไรกันแล้วบ้างลูกซองมีแล้วจะได้ไม่ต้องมาแจกจ่ายคิดมีแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเอาปืนอื่นมาก่อนดีกว่ายิงหน่อย ปืนกระบอกแรกลูกซอง พูดถึงเดี๋ยว
ซองมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ถือลูกซองอีกรอบนึงลืมไปที่บอกว่า
ลืม
เอฟเฟกต์แต่ละปืนเนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าเมื่อเวลาเรา reload สังเกตดูดีๆนะฮะ ก็
เช็ด ลงมากระโดดเข้า
เดี๋ยวยิงทิ้งก่อน ดูนะฮะสังเกตดูนะเวลาเรา reload โลมาจะหมุนเป็นวงกลมมาโง่ไหนใครถือลูกซองมาใครถือลูกซองมาตรงนี้ตรงนี้
เช็ด
มาตรงนี้เอาคนเดียวลูกซองตรงนี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวคนอื่นถอยมาก่อน
reload ยิงไปสัก3 เม็ดยิงไปสัก3 เม็ด โอเค reload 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 ขอดูโลมาหมุนนะหมุนเหมือนกันฮะสังเกตดูดีฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
อ้อ
ยิงให้หมดแม็กแล้ว reload นะยิงให้หมดแล้ว reload นะลูกซองอ่ะยิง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  พอ reload เลยreload เอาคนนี้ reload คนแรก reload นะ reload เลย reload เลยเห็นไหมฮะดูฮะอ๋อ
อ้อ
เฟี้ยวมากอ่ะโลมาเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะฮะ มาทำให้ปืนนี้แบบหูความน่ารักมาเต็ม10เต็ม 10
ความน่ารัก
ดูดิเดี๋ยวเวลา
ขอเล่น
reload โอ้
พร้อม
อันนี้เป็นของลูกซองนะโอเคฆ่าหน่อยเดี๋ยวไปเอาปืนอื่นมาบ้าง ลูกซองความน่ารักมาเต็มนะฮะ L115A1 ครับผมกระบอกนี้ก็ยังมีปาโลมา dolphin ให้เราได้ดูกันอีกแล้วมีทุกกระบอกนะฮะ
ไตลาว
มีซ้ายมีด้านซ้ายด้านขวาแบบไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอลองอ๋อด้านขวาไม่มีนะลอง reload ดูกัน ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เป็นแค่ซองหรือเปล่าพี่
ไม่เห็น
เป็นนั่นนะ
มันอยู่อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวลอง
พอ
ปรับมือดิ
มันอยู่ด้านซ้ายพี่ มันอยู่ด้านซ้าย
ลองถ้ากูถือด้านนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย แต่มันไม่กระโดด
ไม่เห็นว่ะ
ไม่เห็นเหรอ
ลองคนอื่นดิลองคนอื่น หนึ่งนายยิงแล้ว reload หน่อยฮะ ไม่มีนะเอ้ยมีมันกระโดดเอ้ยมีหรือไม่มีวะหรือมันกระโดดตอน
มีไหมไม่มีกระโดด มีอ่ะ ไหนขอ
มีพี่มีพี่มันกระโดด
ไหนดิ
เนี่ยมันเข้ามันอ้อมด้านล่างพี่มันอ้อมด้านล่างมันอ้อมด้านล่างอ่ะมันอ้อมด้านล่างพี่
อ๋อมันอ้อมด้านล่าง
กระโดดอยู่กระโดดอยู่ไหนอ่ะเงยสูงอ่ะเงยสูงเงยสูงแล้ว
เออ
reload อ่ะ reload ฮะ reload สังเกตดูปลาโลมาชัดๆ
อีกเอาอีก
โอ้ไม่ค่อยชัดอ่ะ
เนี่ย
แต่ก็เอาเป็นว่า
เออ เห็นกระโดดเห็นกระโดดอยู่
ตัวเองไม่เห็นอ่ะเอางี้แล้วกันตัวเองไม่เห็นอ่ะยิงหน่อย
ตัวเองไม่เห็นแต่คนอื่นเห็น
อ่ะยิงหน่อยคงไม่มีใครไปนั่งสังเกตเห็นอะไรไหมคุณผู้ชมเวลาเราโดนยิงมีเอฟเฟกต์ด้วยนะซีรีส์นี้จะบอกให้
ลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะ
เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะลูกเล่นเยอะมากแต่เวลายิงโดนไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะขอยิงโดนสักตัวหนึ่ง สังเกตดูนะฮะไม่มีเอฟเฟกต์นะไม่มีแบบว่าเหมือนรอยเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ไม่มี copper ไม่เหมือน
ลอยฝุ่นลอยฝุ่น
ไม่มีรอยฝุ่นอ่ะ
ไม่มี copper
ไม่มีรอยฝุ่นนะฮะ โอเคเรามาดูที่ปืน CheyTac เวลาเรา reload ล่ะ กระโดดไหมกระโดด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 นะฮะกระโดด
โอ้
ที่ให้กระโดดใช่ไหม
กระโดด กระโดดนะกระโดด
ป๋า
นี่ฮะกระโดดมันมุดกลับมาอย่างนี้ฮะ
ป๋าลืมบอกเรื่องลำกล้องป่ะพี่
ลำกล้องก็เปลี่ยนนะเว้ยสไน
เออเริ่มลำกล้อง
L เปลี่ยนมา
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนพี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนทุกกระบอกครับเปลี่ยนทุกกระบอก
อ๋ อ CheyTac ก็มาลำกล้องเฮ้ยไหนไหนโอ้โหลูกเล่นเยอะมากเลยไหนไหนเอา
เนี่ยอ่ะพี่ลองดูดิ
L ดูดิ L ฟับอ๋อกล้องเดียวกันครับกล้องเดียวกัน
มีหนึ่งด้าน
อ่ะดูคิดไหมพี่
เสียงโลมาร้องนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบน่ารำคาญหรือเปล่าแล้วแต่อารมณ์นะฮะ
ทำไมซองมันสวยอย่างวะพี่
โอเคคิสซูเปอร์วีนะฮะกระบอกนี้ไหนดูซิมีอะไรโดดเด่นบ้างขั้นแรกเราเห็นเปิดมุมมอง80นะฮะ เราเห็นมีปลาโลมา หมุนหมุนนะฮะเวลาเรา reload ปลาโลมาจะหมุนรอบ
หมุน
ปืนนะหมุนนะน่าแสดงว่าน่าจะหมุนทุกกระบอกนะฮะเพียงแต่ว่า
อ่า
หมุนแล้วเราเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะ
หมุนด้านล่างพี่
แยก
คิดมันจะหมุน
เยี่ยม
คู่
ด้านล่างอ่ะ
มีสองตัว
มี2ตัวจริงๆคิสซูเปอร์วีมี2ตัวฮะมันอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเราจะเห็นแค่ด้านเดียวนะ
เออใช่ใช่ อยู่ด้านทางด้านขวา
ใช่
จับเดียวปืนเดียวหน่อยอยู่เฉยครับอยู่เฉยถือปืนเดียวอยู่เฉย
จริงด้วย
เราดูคิดวีนะสังเกตว่าปลาโลมามีด้านทางด้านซ้ายด้านขวานะเนี่ยเห็นไหมฮะมี2จุดเลย ไหนลอง reload ถึงตรงแล้วลอง reload หันหน้าหากูเนี่ยแล้วลอง reload นะเห็นไหมปลาโลมามันจะหมุนหมุนหมดเลยนะครับ แยกคู่ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวนะครับมีปลาโลมาอยู่2จุด เฮ้ยใช้ได้
ลำกล้องเขาเปลี่ยนอ่ะแม่งเฟี้ยวอ่ะ
ลำกล้องก็เปลี่ยนฮะซีรีส์นี้ผ่านผ่านผ่านมากๆเอาโอเคยิงหน่อยเดี๋ยวไปเอา
สวยสวย
กระบอกต่อไปมา จึ๊บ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  กระบอกต่อไปเป็น P90 นะครับ P90 ไหนดูกล้องสีฟ้าโอ้โหกล้องหวานมาก
ห้องหวานมาก
โคตรหวานอ่ะสีแบบ
โอ้
เฮ้ย
ฟ้าเฟี้ยวฟ้าวมากอ่ะไหนลอง reload ดูก่อนนะ
เหมือนกล้องชนเผ่า
ว้าวเฮ้ย P90 reload สวย
กระโดดกระโดด
P90 reload สวย
เออกระโดดกระโดดข้างบนน่ะเห็นอยู่
หมุนช้าด้วยดูดิอ๋อเห็นไหม
อ๋อ
เออ เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
อ๋อดูดิอ๋อ
พี่เฟี้ยวอ่ะ ได้แล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
อ๋อ นี่ P90 นะครับกล้องก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับผม
ไหนเก็บพีกระสุนที่ไหนนี่อยาก
เอา P90 เก็บไปเก็บ P90 แล้วลองเอา
ถืออยากถือ
P90 ยิงหน่อยเร็ว
เฮ้ยสวยสวยสวย
จะให้ดูเอฟเฟกต์เวลาโดนยิงนะฮะ
พี่ต้นขอถือหน่อย
นะ
90
เอาลองยิงยิงยิงพี่ไม้ยิงพี่ไม้ยิงพี่ไม้
ยิง มาเก็บเอา P90 ยิงมาเนี่ยฮะสังเกตดูครับว่ามันจะมีรอยเอฟเฟกต์ขึ้นเป็นสีฟ้าคล้ายๆอารมณ์มันได้ feel แบบเหมือนปืนสงกรานต์อ่ะแต่ว่ามันมีปลาโลมามาด้วยเนี่ยโอเคยิงให้ตายเลย โอ้ยเอาปืนซีรีส์ยิงหน่อยก็ได้ยิบ
ไหนเอาพีกระสุนมาดิอยากถือพีกระสุน
ไหนไหนพี่
หาย อ้าวเชี่ย
เก็บมาดิ
ไหน
ตึบตึบ
เจ็ดสวย
ตึบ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 แตก
ซองมันก็สวยพี่ซองมัน
โอเคปืนต่อไป
ซอง
SC 2010ถือให้ครบทุกกระบอกนะอย่าซ้ำกันนะ
ครับ
ถือยังอ่ะถือครบปะเนี่ย L ถือยัง
มีคิดแล้ว
J-Tech ถือยัง
L
ยิงเชียร์แท็กแล้ว
L ถือ
L
L
แล้ว J-Tech แล้ว
อยู่กับปอใช่ไหม
อยู่นี่ L อยู่นี่
P90
โอเค
เหลือ
แล้วคิดแล้ว
พีกระสุนแล้ว
อาร์คกับ SC ครับ
พี่กระสุนสองอัน
เหลือคิดกับ
พี่ก็
คิดซองอัน
SC เอ้ยไม่ใช่อาร์กับ
โอเค
SC อาร์กับ SC
อ่ะ
นะ
อ่ะ
อาร์ไกซีใช่
โอ้
ผมเอาอ่ะ
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ SC เฟี้ยวมาก อ้อเวลา reload แล้วแบบ
ดูกล้องชอบกล้องอ่ะ
ปลาโลมาก็หมุนรอบปืนเหมือนกันนะฮะโอ้เฟี้ยวมาก
ผมชอบกล้อง SC อ่ะ
เฮ้ยยากล้อง SC เฟี้ยวศาสตร์
ด้ามปืนเปลี่ยนป่ะพี่ด้ามปืนเปลี่ยนป่ะ
<laughs>
กล้อง SC เฟี้ยวมากนะฮะ
ชอบสุดละกล้องของปืน SC อ่ะ
ว้าวเอ้ยกล้องเฟี้ยวมากอ่ะให้อารมณ์แบบ ทะเลทะเลมากเลยอ่ะโอเค SC หนึ่งคนนะครับถือฮะยิงหน่อย
<laughs> มันจะเหมือนเป็นห่วงยางใช่ไหมพี่กล้อง SC ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วใครถือปืนซ้ำอีกกระบอกนึงเนี่ยมีปืนไหนใครยังไม่ได้ถือเนี่ย
ไม่มี ผมยังไม่ได้ถือ
โอเค
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปืนมันมี7กระบอกไม่ใช่เหรอ
อาร์ค
ไม่ใครปรับมาด้วย
เนี่ยผมมี6 คน
อ่ะ
อาร์คไม่มันมีทั้งหมด7กระบอกมีอาร์คมี SC SC ถือยังอ่ะ
พี่ก็
SC ถือแล้ว
SC ถือแล้วครับ
เอซีถือแล้ว
คิด V
พี่
พีวีถือแล้วเนี่ยผม
SV ถือแล้ว
P90
ปี90อยู่นี่
ถือแล้ว
สไน
พีกระสุนอยู่ผม
2 กระบอก
ใน
ปอ
ขอบอก
เฮ้ย
ก็ขาดอาร์ค
ขาดอะไรวะ อ่ะถ้าอาร์คแล้วมันมีทั้งหมด7กระบอกไม่ใช่เหรอแล้วไอ้กระบอกนึงคืออะไรอ่ะ
ซองไงซอง
แล้วใครไม่ได้ถือซองอ่ะ
ซอง
เดี๋ยวเอาอาร์คมาก่อนเอาอาร์คมาก่อน
เออว่ะลูกซองหายไป
คนไม่ครบอ่ะคนไม่ครบ
โอเค
กรอบ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มันต้องมี7คนถูกแล้วแต่นี้ว่าอันไหนที่ยังไม่มีใครถือซองโอเคนะฮะเราเอาซองมาแล้วก็จะให้เห็นทุกกระบอก
เลย
อ๋อแต่เอาจริงชอบซองสุดแต่เสียดายนะไม่ได้
พี่ ผมว่า
ไป
เล่นซองเหมือนเมื่อก่อน
จัดแถวเว้ย
40 วิพี่40วิพี่
จัดแถวเว้ยจัดแถวยืนเรียง
จัดแถวดิเฮ้ยอยู่เฉยๆดิเลิกรอบแรกดิเอาอาร์คมาก่อนเอาอาร์คมาเอาอาร์คมาเอาอาร์คมาเราเมื่อกี้เราข้ามอาร์คไปนะฮะ อาร์คอันนี้ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ใครเนี่ย
เฮ้ยไม่ใครจะลั่น
ไม่ต้นไอ้ต้น ชิบหาย นะอาร์คดูจากกล้องแล้วก็เหมือนกับคิดวีเลยนะครับกล้องประเภทเดียวกัน
กล้องประเภทเดียวกัน
ส่วนปาโลมารู้สึกว่าจะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาผิดปกติ
ซองด้ามปืนเปลี่ยนด้วยพี่
ใหญ่เหรอ
ไป เวลาหมดแล้วพี่
ใหญ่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 กว่า
เวลาหมดแล้วพี่เหลือ10 วิ
นะ
แล้วเวลา reload เห็นไหมเห็นปลาเห็นปลาไหม
โอเคเดี๋ยวเข้าใหม่ เห็นปลาอยู่กลางกระบอกปืนเลยอะกด
ก ปลาอยู่กลางกระบอกปืน
เห็นแน่นอนอยู่แล้วเพราะปลามันอยู่ตรงกลางกระบอกเลย
อืม
มันย้อมปลายกระบอกปืนด้วยนะพี่ซองอ่ะ
ย้อนไปกระบอกปืนยังไงวะ
สีขาวอ่ะเป็นสีขาว
เฮ้ยกูต้องมาแจกปืนใหม่ดิเนี่ย
เออ
อยู่เฉยๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องล็อกแรกไม่ต้องยิงเฮี้ยทั้งนั้น
ลูกซองเก็บไป
เอาฆ่าดิ จะได้เร็วๆมีคิดแล้วใช่ป่ะมีอะไรที่ไม่มี เอาเฮี้ยลูกซองีซ้ำ
ม
ลูกซองซ้ำ
S C พี่
ไม่เป็นไร
S C
SC ไม่มี
เอาซองว่า
L มีไหม
เอ้ย โฟกเอา
ฟัง
มึงถือเลยมึงถือไว้เลย
ซองว่า
ถือไว้เลยจะโยกไปทำไม
แค่คิดมีแค่คิดกับซองพี่มีแค่คิดกับซอง
L มีไหม โอเค
มีให้คิดกับซองครับ
S 4ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
L ยิง
ไม่มี
L อ่ะ
กูเร็ว
เอาเก็บL เก็บแล้ว
เชเทคโอเคแจกจ่ายครบทุกกระบอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวสุดท้ายกันครบทุกกระบอก
เทคเคเทค เทค
ยิง
เชอร์เทคเก็บ
ต้นไม้มีเสียงเด็กอะ
โอเค
มันไม่เข้าใช่ไหมพี่
เด็กจากไหนวะ
น้องผมน้องผม
ตบแม่งให้เงียบ
ตกแม่งเพี้ย
อันนี้ P90
P90เก็บให้หน่อย
โอเค
เก็บให้หน่อยใครได้ใครมีเก็บให้หน่อย
รู้สึกว่าลูกซองมันจะไม่ขึ้นเลือดนะมันตายไอ้ปืนตระกูลที่มันตายเลยนี่ไม่ขึ้นเลือดนะเท่าที่สังเกตดูอ่ะ
โยนมา
เดี๋ยวลองทดสอบดูนิดนึงแล้วกัน เอาเดี๋ยวเอาลูกซองเป่าหน้ากูหน่อยเป่าตัวแล้วเป่าตัว
เก็บให้หน่อย เก็บให้หน่อย
ไม่ขึ้นเลือดนะฮะเท่าที่สังเกตดูไม่ขึ้นเลือด
ไม่ขึ้นลอย
ไม่ขึ้นรอยไม่ขึ้นรอยปืนที่แบบว่ารู้สึกว่านัดเดียวแล้วตายไปเลยไม่ขึ้นรอยเอาที่มันยิงเก่ง
ใช่ไหม เออ แล้วถ้ายิงไม่ตายอ่ะเอาลูกซองยิงไม่ตายแบบ
ลองดูเอายิงขาดูยิงขา
เอาไอ้เหี้ย
ไม่
แม่งโดน
มึงไป
ขึ้น
ขาตายเฉยเลย
ยืนยิงไกลๆดิยิงใกล้ๆก็ตายห่าดิ
ไม่ขึ้นเหมือนกันวะ
เดี๋ยวนะลองให้มันยืนไกลๆแล้วยิงดูพี่
เดี๋ยว
แบบว่าไม่ยิงแบบไม่ตายอ่ะ
ลองดูขาดิ
มึงไปยืนห่างๆเลยดิ
เอาปืนไปก่อน
ยิงห่างหน่อย
ไปขึ้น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 
ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นแต่ถ้าตายเลยไม่ขึ้น
แต่ถ้าตายเลยไม่ขึ้นโอเค
โอเคนะฮะยิงให้ตายเลยฮะ
เก็ต
เหลืออะไรตอนนี้เหลืออะไรตอนนี้ขาดอะไร
ครบแล้ว
ไม่ครบมันต้องขาดหนึ่งกระบอก
ไอสัตว์ยังไม่ครบ
ขาดอะไร
อักป่ะพี่เอออักมาแล้ว
อักเพิ่งโยนเมื่อกี้ขาดอะไรจะรู้ได้เอา
อ่ะมาแล้ว
คิดมีคนมีอยู่แล้ว
คิดมีแล้วมีคนมีอยู่แล้วพี่ไบร์ทครบแล้ว
อ้าวแล้วใครขาดอะไรอ่ะสไน
FC พี่
ส่วนไหน
SC โยนไปแล้วไม่เหรอ
เอฟซีมีแล้ว
SC โยนแล้ว
ดูมาแล้ว
แล้วใครถือ มีคนถือไหม
ไม่มี
โยนแล้วแต่มันไม่มีคน
อ้าว
โอเคงั้น
เก็บได้ไงพี่
ไม่มีคนถือ
กูถือ
เมื่อกี้มีคนเก็บได้
มันครบแล้ว
L อยู่ไหน L อยู่ไหน
L อยู่นี่พี่
L มีครับ
โอเคมาดูทุกกระบอกพร้อมกันนะก็เท่ากับว่าปืนที่มีกล้องแปลกกว่าชาวบ้านเขามากที่สุดก็คือน่าจะเป็น SC 2010นะ
โอเคครบแล้วมายืนเรียง นี่มึง ยืนเรียงตามพรมเลยเห็นพรมไหม
เอ้ยเลิกร้องก่อนหน้า
เออเรียงแถวตามพรมมา
โอเคนะครับกระบอกแรก คิดซูเปอร์วีนะฮะความสวยงามอยู่ตรงที่ว่าปลาโลมา2ตัวพิเศษสุด แยกคู่ปุ๊บโลมามี4ตัว Oh my god นะคิดซูเปอร์วีกระบอกนี้โอเคต่อมา L ก็มีโลมาอยู่นะคือทุกกระบอกเนี่ยจะเห็นโลมาชัดเจนจะไม่มีแบบโลมาไปแอบอยู่ด้านหลังของตัวปืนนะฮะเพียงแต่ว่าบางกระบอกเวลาเรายิงเนี่ยมันจะไม่เห็นโลมาอย่างL รู้สึกว่า L จะไม่เห็นนะฮะถ้าจำไม่ผิดโอเคขอพิเศษกับ L หน่อยเอา L มา
L มันพลิกตอนใส่กระสุนไงพี่มันพลิกอะ
ใช่มันพลิกด้านมันพลิกด้านก็เลยไม่เห็นเชเทคพลิกป่ะ ไหนเอาเชเทคมาหน่อยโอเคเรามาดูที่สไนเชเทค เชเทคพลิกด้านไหมเอ่ย
แต่เด็กก็ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นนะฮะพลิกด้านเหมือนกันแต่ว่าทุกกระบอกเนี่ยเวลาเรา reload เนี่ยโลมาจะมีเอฟเฟกต์ของมันไม่เหมือนกันแต่ละกระบอกเลยนะครับ ตัวที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นลูกซองนะฮะแล้วก็
ป๋า ป๋าลองถือมือซ้ายดิป๋า
ลองปรับดูแล้วไม่ต่างกันนะฮะก็แค่มีโลมากลับด้านกันนั่นเองแต่คือโลมาก็อยู่ที่เดิมนะฮะอย่างว่าปรับมือขวานะฮะเห็นไหม อ่ะอักปืนที่เล่นบ่อยๆเรามาดูปืนที่เล่นบ่อยๆกันดีกว่า
เจ็ดแหมเน็ตตัด
อ๋อ บอกเลยว่าเฟี้ยวสวยงามมากๆกับปลาโลมาเฮ้ย นี่ก็ร้องจังเลย เฮ้ย สงสัยแมวอยากแดกโลมา
เสียงมันน่ารักอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เสียงในปืนนะฮะอันนี้เป็นเสียงแมวกูเนี่ยแหละมันเงียวเงียวเงียว นะครับก็เอาเป็นว่าครบทุกกระบอกนะครับกับ
ไม่หมายถึงโลมาพี่
รีวิวซีรีส์นี้ ถือกันทุกนาย ปลาโลมาเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวนะครับผมฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจซีรีส์นี้ก็สามารถเข้ามาช้อปปิ้งกันได้เลยในคลังแสง ซึ่งมันแปลกมากๆตรงที่ว่าซีรีส์ที่แบบมีความงดงามขนาดนี้มีเอฟเฟกต์มีลูกเล่นขนาดนี้แต่กลับวางขายเลยไม่มีกาชาด้วย ซื้อจับจองได้เลยชอบปืนไหนหยิบเป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับหน้าคลังแสงและราคาก็ถือว่าไม่สูงด้วยนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะก็ถือว่า
ร้อยแคส
แลกกับโลมาที่เพิ่มขึ้นมาปกติแล้วอาร์ก็จะขาย105 บาทก็เป็น115 บาทนะฮะ ก็ทำให้มันดูรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาขึ้นมาเลยนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่บาทเท่านั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นเต็มไปหมดเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ